โปเช็ตติโน่กับภารกิจกอบกู้เชลซีให้กลับขึ้นมาจากซาก หลังจากที่เป็นข่าวลือกันมาอย่างยาวนาน ณ ตอนนี้ก็ได้ประกาศกันออกมาแบบ official เป็นที่เรียบร้อย โดยสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้ประกาศแต่งตั้งให้มาริซิโอ โปเชตติโน่กลายเป็นกุนซือคนใหม่ของทีม หลังจากที่มีข่าวพัวพันกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว โดยทางเชลซีนั้นได้เซ็นสัญญากับโปเชตติโน่เป็นระยะเวลา สอง ปี พร้อมเงื่อนไขออปชั่นเสริมในการต่อสัญญาไปอีกหนึ่งฤดูกาลซึ่งจะทำให้เขาอยู่คุมเชลซีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยกุนซือชาวอาร์เจนตินผู้นี้จะเริ่มงานในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป โดยอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีในซีซั่นนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในซีซั่นที่ย่ำแย่ที่สุดของเชลซี ถ้านับตั้งแต่ลีกสูงสุดของแดนผู้ดีเปลี่ยนชื่อมาเป็น English Premier League พวกเขาต้องเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสโมสร หลังจากที่เจ้าของทีมอย่างเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชต้องโบกมือลาจำใจขายทีม ซึ่งก็เป็นทอดโบลี่เศรษฐีชาวอเมริกันเข้ามารับช่วงต่อ ถ้าพูดถึงในเรื่องของเงินทุนต่างๆนั้นไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ปัญหาใหญ่ๆที่เกิดในยุคของทอดโบลี่มาจากที่เขาปลดทีมงานชุดเก่าๆของสโมสรออกไปหลายคน และเอาทีมงานของเขาเองเข้ามาดูแลแทน การเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่อะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนเร็วเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี ซึ่งทางทอดนั้นก็เหมือนไม่ได้เตรียมการบ้านมาดีนัก เพราะในเรื่ององค์ความรู้เรื่องฟุตบอล เจ้าตัวก็ดูเหมือนจะไม่ได้รู้อะไรเลย และสิ่งเหล่านั้นก็เริ่มทำให้ปัญหาต่างๆเริ่มก่อตัว ทั้งความเห็นที่ไม่ลงรอยในเรื่องของแท็กติกกับโทมัสทูเคิลหรือว่าข่าวลือเรื่องแผน สี่ สี่ สาม ของทอดโบลี่ ซึ่งในช่วงที่เชลซียุคของทูเคิลเริ่มมีฟอร์มที่ไม่ดี โบลี่ก็เลยไม่รอช้าที่จะปลดกุนซือชาวเยอรมันออกจากทีมไปแบบสายฟ้าแลบ และไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่กับการฉีกสัญญาของเกรแฮมพอตเตอร์ที่กำลังคุมไบรตันโดยจำนวนเงินที่มากถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ และผลงานเชลซีในยุคของพอตเตอร์ก็เป็นไปแบบที่ทุกคนทราบกันและไม่เป็นชิ้นดีหลังจากปลดพอตเตอร์ ทีมก็แต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาคุมทีมอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้แลมพาร์ดก็ไม่ทำให้กองแช่งต้องผิดหวัง ด้วยการเก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งนัดจาก สิบเอ็ด เกม ทำให้เชลซีจบซีซั่นแบบโคตรน่าผิดหวังโดยการจบอันดับที่ สิบสอง นับว่าเป็นอันดับที่แย่ที่สุดบนพรีเมียร์ลีกในรอบ ยี่สิบเก้า ปีของเชลซีเลยทีเดียว ซึ่งโปเชตติโน่นั้นคงต้องมาไล่แก้ปัญหาของสิงห์บลูแบบจัดเต็มแน่นอน โดยในวันนี้ทางพวกเราแวดวง Football ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาไล่ดูกันว่า ปัญหาหลักๆที่พอชต้องเข้ามาแก้นั้นจะมีอะไรกันบ้าง ปัญหาแรก สปิริตภายในทีม ถ้าหากใครได้ดูเชลซีลงเล่นในช่วงหลังๆ จะเห็นได้เลยว่า ขุนพลสิงห์บลูทั้งหลายเหมือนจะขาดความกระหายในเรื่องของ passion เป็นอย่างมาก เวลาโดนยิงแค่ลูกเดียวก็จะเดินคอตกกันแล้ว ซึ่งต่างกันในยุคของทูเคิลเป็นอย่างมาก ที่นักเตะแต่ละคนนั้นพร้อมที่จะวิ่งสู้ฟัดเพื่อทีม แต่ในปัจจุบันคนที่ดูเหมือนจะพร้อมลงเล่นให้ทีมแบบเต็มที่ก็ดูเหมือนจะมีไม่กี่คน แต่ถ้าจะชัดเจนสุดก็คงเป็นมิดฟิลด์ร้อยล้านอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสที่ดูมี passion และไหนจะเป็นคนที่แบกทีมอีก ในเรื่องนี้พอชก็คงต้องมาแก้ไขโดยด่วน ถึงเรามักจะเห็นกุนซือชาวอาร์เจนตินดูหน้านิ่งๆ แต่ต้องบอกเลยว่า passion เวลาที่อยู่ข้างสนามนั้นจัดเต็มแน่นอน ก็ต้องมาดูว่าเขาจะแก้ไขปัญหาในเรื่องห้องแต่งตัวกับในสนามได้ดีแค่ไหนกัน ประเด็นต่อมาเคลียร์นักเตะที่ไม่มีพัฒนาการออกจากทีม เชลซีเองก็เป็นทีมที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในการช็อปนักเตะมานาน แต่นักเตะที่เข้ามาสู่ทีมก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะคุ้มค่ากับการลงทุน ในเชลซีเองก็ดูเหมือนจะมีหลายๆคนที่จะไม่มีพัฒนาการไปมากกว่านี้ ตัวอย่างก็เช่น คริสเตียนพูลิสิตที่เจ็บแล้วเจ็บอีก ฮาคิมซีเยก มาลองซา ติเอมูเอบากาโยโกเป็นต้น เพราะต้องยอมรับเลยว่า squad ของเชลซีในตอนนี้เรียกได้ว่าล้นและแน่นเต็มไปหมดจากการช็อปแหลกไปในช่วงตลาดหน้าหนาว ทางโปเชตติโน่เองก็คงต้องหาทางเคลียร์เคลียร์ทีม เพราะเจ้าตัวก็น่าจะมีการเสริมทัพแน่นอนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ไหนจะมีเรื่องของ Financial Fair Play อีกหากพวกเขาไม่ balance ยอดค่าใช้จ่ายให้ได้ดีๆ ประเด็นต่อมาระบบการเล่นที่ต้องชัดเจนและรัดกุมมากขึ้น เพราะในซีซั่นนี้สิงห์บลูก็พยายามคลำหาแท็กติกมากมายเพื่อให้เกิดความลงตัวในการเล่น ไม่ว่าจะเป็น สี่ สี่ สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม สาม ห้า สอง สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง เป็นต้น แต่ว่าก็เหมือนจะหาแผนให้เข้ากับทีมไม่ได้เลย โปเชตติโน่นั้นในตอนที่เขายังคุมสเปอร์ เขาวางระบบให้ไก่เดือยทองเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ในช่วงแรกๆ และค่อยๆ ปรับมาเล่นแบบ สี่ สาม สาม หรือ สาม สี่ สาม ทั้งนี้ก็อยู่ที่ว่าเจ้าตัวจะเลือกใช้ใครในแผนการเล่น เพราะทางเชลซีเองก็มีนักเตะมากมายให้เลือกใช้อีกด้วย ซึ่งจากข่าวที่ออกมากุนซือชาวอาร์เจนตินนั้นมีความต้องการที่จะให้เมสันเมาท์อยู่กับทีมต่อไป หลังจากในช่วงที่ผ่านๆมามีข่าวว่ามิดฟิลด์ลูกหม้อของเชลซีอาจจะโบกมือลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางพอชนั้นชื่นชมและประทับใจต่อเมสันเมาท์มานานแล้ว และเขาต้องการที่จะให้เมาท์เป็นแกนหลักคนสำคัญของทีมอีกด้วย เป็นไปได้สูงเลยที่เมาท์จะยังอยู่กับเชลซีต่อไป และมาถึงประเด็นสุดท้าย ศูนย์หน้าเจ้าปัญหา นี่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของเชลซีแล้ว และมันยังเป็นปัญหาที่อยู่กับเชลซีมานานหลายปีอีกด้วย โดยถ้านับตั้งแต่ที่ดิเอโก้คอสตาโบกมือลาเชลซีไปในปี สอ องพันสิบเจ็ด จากตอนนั้นมาถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ หก ปีเต็มๆ ที่เชลซีไม่ได้พบเจอศูนย์หน้าดีๆอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นในรายของอัลวาโร โมราตาที่สอบตกแบบเต็มๆ กอนซาโล ฮิกัวอินก็ไม่ได้อยู่ในร่างเทพสมัยนาโปลีกับยูเวนตุส โรเมลู ลูกากู นักเตะที่แพงที่สุดของเชลซีก็ใช้ไม่ได้เลย ไหนจะมีเรื่องเชิงลบเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์อีก หรือรายล่าสุดอย่างเปียร์ แอเมริก โอบาเมยองที่ถูกคาดหวังพอสมควร แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้เลย ทางโปเชตติโน่เองก็มีความสนใจในตัวเลาตาโร มาติเนส ศูนย์หน้าคนบ้านเดียวกันจากอินเตอร์มิลาน หรือวิกเตอร์โอซิมเฮน ดาวซันโวของนาโปลี แต่ในรายของโอซิมเฮนก็น่าจะต้องควักกระเป๋าตังจ่ายเยอะแน่นอน แต่อย่างไรเชลซีก็จะได้คริสโตเฟอร์ เอ็นคอนคูที่เซ็นสัญญาล่วงหน้ากันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว เจ้าตัวเองก็สามารถเล่นในตำแหน่งที่หลากหลายได้ แต่เขาเองก็ไม่ใช่ศูนย์หน้าโดยธรรมชาติอีก หรือทางพอชเองก็อาจจะดันดาวิดดาโตโฟฟาน่าหรือไม่ก็อาร์มันโดโบยาให้กลายมาเป็นศูนย์หน้าตัวหลักก็ได้ แต่ก็มีอีก choice หนึ่งที่แฟนๆสิงห์บลูอาจจะอีกัน นั่นก็คือการกลับมาจากการยืมตัวของลูกากู ถึงลูกากูจะเป็นแข้งที่แฟนๆนั้นส่ายหน้าหนี แต่ก็ต้องยอมรับว่าประโยชน์จากความแข็งแกร่งและความเร็ว พอชเองก็อาจจะใช้ประโยชน์จากศูนย์หน้าชาวเบลเยียมคนนี้ก็เป็นได้ แต่ใดๆก็ตามยังมีปัญหาอีกมากเลยที่โปเชตติโน่ต้องมาเก็บกวาดอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในผู้เล่นเกมรับ นักเตะที่สัญญาเหลือน้อยและกำลังจะหมด หรือว่าจะเป็นการรีดฟอร์มของมิไคโลมูดิก ไหนจะมีเรื่องของทีมงานอีก ซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามกันว่า เขาจะหาทางกอบกู้เชลซีได้อย่างไร ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าสิ่งแรกๆที่กุนซือชาวอาร์เจนตินคนนี้จะลงมือทำกับเชลซีนั้นจะเป็นอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราแวดวง Football ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ